ว่าแล้วนะอ่า
คุณ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ คุณยงยุทธได้ยินไหมคะ คุณยงยุทธได้ยินเราไหมเอ่ย
อ่าคุณยงยุทธได้ยินไหมครับตอนนี้
คุณยงยุทธเออคุณยงยุทธได้ยิน
นะเดี๋ยวอาจจะอ่า
อ๋ออาจจะตั้งค่าคุณยงยุทธให้เป็น
ครับ อ่านะ
ทอเป็น
ก็ ก็เดี๋ยวเราเกริ่นเป็นเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันเนาะคุณอันเนาะ
ค่ะ
ในส่วนของการเติบโตของอ่ายูเนียนไทยยูเนียนหรือว่า TU เนี่ยคือถ้ามองในมุมมองถ้าไปดูในมุมมองของตัว ความคาดการณ์ของโบกเนี่ยเขาก็มองว่า TU เนี่ยก็ยังถือว่าผลงานน่าจะเติบโตต่อเนื่องนะคุณอันจนถึง คิว สี่ แล้วก็ปีหน้าด้วยนะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะผมไปดูมาคุณอัน
โบกมองนะ
เออผมมองว่าในแนวผลการ คิว สี่ จะมีโอกาสเติบโตทั้ง year on year และ Q on Q นะก็ที่ทำระดับสูงสุดของปีจากการ restock ของลูกค้านะครับหนุนปริมาณการขายมีโอกาสฟื้นตัวแล้วก็ปีหกเจ็ดนะก็คาดว่ากำไรเติบโตทั้ง year on year ด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นการเติบโต ทุกๆไตรมาสนะครับโอ้โหนะ
อ่าคุณคุณพี่ยงยุทธสวัสดีค่ะได้ยินแล้วยังเอ่ยเห็น
สวัสดีครับได้ยินแล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับ นะก็ขอแนะนำพี่ยงยุทธเป็นทางการอีกทีไหมคุณอันนะ
ค่ะ
นะครับคุณยงยุทธเศรษฐวิวัฒน์นะครับกรรมการผู้จัดการฝ่ายการเงิน อ่า
ฝ่ายบริหารการเงินกลุ่มและศูนย์บริการร่วมทางการเงินใช่ไหมคะพี่ถ้าพูดตำแหน่ง
อ่า ครับ
ใช่ครับ
ผิดขออภัยนะคะ
ขอ ตำแหน่งที่ยาวมากแล้วก็รับผิดชอบได้เลย
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าเออหน้าที่รับผิดชอบมาตามพร้อมกับความยาวของตำแหน่งใช่ไหมคะ
บังเอิญเรามี Share Service Center ในเมืองไทย ก็เลย
ค่ะ
ยาวนิดนึงครับผม
ได้
ได้เลยค่ะ
วันนี้หัวข้อผมจั่วไว้ว่า TU หุ้นเติบโตตัวจริง Margin สุดแจ่มเนี่ยเติบโตเนี่ยเราจะอยากจะพุ่งเป้าไปที่ว่ากลยุทธ์ของการเติบโตที่มีรูปแบบของ Blue Blue Finance ของ TU เนี่ยทำอย่างไร
ครับครับผม ก่อนอื่นก็อาจจะพูดเรื่องธุรกิจหลักของเราก่อนนะเรามีเอ่อ product ค่อนข้างหลากหลายนะครับตั้งแต่ปลาไม่ว่าจะเป็นทูน่าแมคเคอเรลซาดีนนะครับแล้วก็เรามี frozen business ซึ่งก็คือหลักๆก็คือกุ้งนะครับแล้วเราก็มี lobster มีแซลมอนเรามี pet food อาหารแมวนะครับงั้นถ้าเกิดดูโดยธุรกิจเนี่ยนอกนอกจาก product แล้วเรายังมีเอ่อ plant ที่กระจายอยู่ทั่วโลกนะครับมี market หลักของเราไม่ว่าจะยุโรปในหรือว่าใน ยู เอส รวมถึงประเทศอื่นๆนะฮะงั้นถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ยธุรกิจของเราจะค่อนข้าง
ครับ
ให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนนะฮะไม่ไม่ว่าจะเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางท้องทะเลนะครับเรื่องของการดูแลแรงงานเรามีแรงงานอยู่ในกระบวนการผลิตรวมทั่วโลกเนี่ย สี่หมื่น กว่าคนนะครับแล้วก็การบริหารจัดการทางด้านการผลิตที่ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมดูแลผู้คนรอบโรงงานหรือชุมชนรอบโรงงานนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ให้เราให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยหลักในการดำรงอยู่ของธุรกิจแล้วก็การแข่งขันในอนาคตนะครับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็ดึงมาสู่เรื่องของการเงินที่พูดถึงเรื่อง Blue Finance นะครับก็แปลว่าเราเองต้องการที่จะดึงเรื่องความยั่งยืนเหล่านี้มาใช้สำหรับในเรื่องของการหาเงินกู้ด้วยนะครับเราก็เลยมี
ครับ
commitment กับทางสถาบันการเงินหรือผู้ถือหุ้นกู้นะฮะว่าเราเนี่ยจะ วางเป้าหมายในเรื่องของความยั่งยืนในประเด็นหลักๆนะครับแล้วก็เราก็บอกเขาว่าเออถ้าเกิดเราประสบความสำเร็จในเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ย ทางแบงก์หรือทางผู้ถือหุ้นกู้จะช่วยลดดอกเบี้ยให้หน่อยได้ไหมนะครับเพื่อตอบโจทย์ในแง่ของว่าเออเราก็เอาเงินไปทำประโยชน์ในเรื่องของความยั่งยืนนะครับซึ่งทุกวันนี้เป้าหมายที่เราให้ไว้กับสถาบันการเงินอันแรกเลยก็คือเราก็จะอยู่ใน
อืม
ดี เจ เอส ไอ ทุกๆปีนะครับซึ่งอันนี้ก็จะสื่อว่าเออในเรื่องของ อี เอส จี เนี่ยเราเราได้ทำเต็มที่นะครับ อีกเรื่องนึงก็คือแน่นอนเรื่อง climate change นะครับเราก็ commit ว่าเราจะลด greenhouse gas นะครับแล้วก็เรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของธุรกิจทูน่าที่เรา commit ว่าเราจะมีระบบ monitoring บนเรือนะฮะเพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวในในเวลาเขาออกไปจับปลานะฮะว่าถูก
ครับ โอ้
สปีชีส์ไหมใช้เครื่องมือถูกไหมจับ สิ่งมีชีวิตอื่นๆปนขึ้นมาไหมอะไรพวกนี้นะครับเราอยากเห็นบนเรือรวมถึงทรีตคนงานบนเรือเป็นยังไงนะครับเรื่องพวกนี้เราก็สร้างคอมมิชเมนต์กับผู้ให้กู้เงินนะครับแล้วเราเองก็มุ่งมั่นที่จะ ทำให้ได้นะครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย
พี่ถ้าเวลา commit ได้ต้นทุนดอกเบี้ยจะถูกลงเหรอคะ
แหมคุณอันนี้เอาขั้นตอนสุดท้ายเลยนะ
<laughs> อยากอะอยากรู้เลยอะ
เลยนะเนี่ย เอ อ
ครับ
หรือว่ายังไงมันหายเลยไหมพี่
ก็ใช่ครับ แต่ละ ใช่ครับแต่ละ
เราเอามา
commit ครับแต่ละ commitment ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ก็คือถ้าเรา achieve ในแต่ละปีนะฮะ
ครับ
commitment แต่ละตัวเนี่ยก็จะ นำไปสู่การลดดอกเบี้ยนะครับ
อืม
ในในระดับหนึ่งไม่ได้ถึงกับเยอะมากมายนะครับแต่อย่างน้อยก็เป็น benefit ที่ทางทางบริษัทก็ก็ได้จากการ commit เรื่องความยั่งยืนเหล่านี้นะครับ
ก็ถือว่า win-win นะพี่ ถูกไหมสิ่งแวดล้อมการทำธุรกิจที่แบบ
ใช่ ครับผม
ในเชิงที่มันรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วก็ต้นทุนก็ลดลง
ครับ ครับ จริงๆต้องเรียนว่ามันสอดคล้องกับทิศทางการปรับตัวของตลาดเงินด้วยนะฮะ ท่านท่านก็จะได้ยินว่าสถาบันการเงินตอนนี้เอาเรื่องความยั่งยืนมาเป็นจุดตรวจสอบผู้กู้แล้วนะครับ
ใช่ไหม
ถ้าเกิดไม่ทำเรื่องนี้เขาอาจจะต่อไปอาจจะไม่ปล่อยเงินกู้ก็ได้นะครับ
อืม
อืม
รวมถึงเขาเริ่มกำหนดสัดส่วนเงินกู้แล้วว่าต้องไปธุรกิจเพื่อความยั่งยืนกี่เปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาอันเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งเหล่านี้เราเราขยับตัวเร็วเพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางที่มันเปลี่ยนไปของตลาดนะครับ
ค่ะ ที่แสดงว่าเราแต่เราให้ความสำคัญเรื่องนี้มามานานแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เราติด ดี เจ เอส ไอ เนี่ยมันมันมันเป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องมามาก่อน อี เอส จี ที่คนจะจะตระหนักอีกอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆ ถ้าเกิดพูดเรื่องความยั่งยืนเนี่ยไทยยูเนียนให้ความสำคัญมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ตอน
อืม
ครับ
ที่เราออก Sea Change Sea Change การเปลี่ยนแปลงทางท้องทะเลนะครับใช่ครับ
อ๋อ เอส ตอนนั้นคือเรื่องของซี ซี เอส อืม
ใช่ใช่ ซึ่งถ้าเกิดจำได้ตอน สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ประเทศไทยเจอโจมตีหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเรื่อง Labor ที่มาจากทาง ยู เอส Tip Report นะครับ หรือว่าถ้าธุรกิจอาหารทะเลก็จะมี ไอ ยู ยู Yellow Card จากยุโรปนะครับ
อ่า ดังมากตรงนั้น
เราก็เลยถือจังหวะนั้นนะครับ สร้างมาตรฐานในฐานะผู้นำนะครับ แล้วเราก็จับมือกับ เพียของเรา รวมถึงประเทศไทยนะฮะในการปรับโครงสร้างของธุรกิจประมงทั้งหมดนะครับ
อืม โอ้โห
ที่เมื่อกี้พี่ยังติดคำถามเลยนะว่าเวลาถ้าพี่แบบว่าทำได้ commit กับสถาบันการเงินนะคะมันต้นทุนมันลงมาสักเท่าไหร่มันมีมันมี
ครับ
rate มันพอจะเอามาแชร์ได้ไหมคะพี่ข้อมูลเนี้ยมันรับไหม
เอ่อจริงๆที่เราออกบอนด์ออกหุ้นกู้ไปเมื่อสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าเรา achieve ทั้งสาม เค พี ไอ ที่ผมพูดถึงเนี่ย เราจะได้อัตราลดดอกเบี้ย
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์
อื
เยอะนะถ้าเทียบกับบริษัทอย่างเราอะเพราะเรามีออกหุ้นกู้
ม
ใช่เพราะ
อยู่เป็นหลักเป็นพันล้านอะ หรือหมื่นล้านนี่
เอ่อ รอบนั้นเราออกเราออกหุ้นกู้น่าจะหมื่นกว่าล้าน หมื่นหนึ่งพันล้านนะ
โอ้
ครับผม แล้วก็ Blue Finance ใช่
ถือว่ามัน
Blue Finance ที่ผมพูดถึงเนี่ย
ครับ
ในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เราออกไปทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน นะครับ
โอ้ก็ลดต้นทุนเราได้เยอะอยู่นะคะ
ได้ข่าวว่าช่วงออกนี่แบบโอเวอร์แบบคน
ซับ oversubscribe เหรอคะ
เออ oversubscribe นะพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหายากในตลาดนะฮะ ที่บริษัทสามารถทำเรื่องพวกนี้แล้วเอามาเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของ Product ทางการเงินนะครับ
อืม โอ้มีคำถามมาหาพี่เยอะเหมือนกันเนาะแต่เราอยากจะจบในเรื่องต้นทุนการเงินนิดนึงว่าในปีเนี่ยสามสองสามปีข้างหน้าเรามี
ครับ
plan ที่จะออกหุ้นกู้อีกไหมแล้วก็ต้นทุนดอกเบี้ยที่เราถ้าเรา
ครับ
commit กับสถาบันการเงินยกระดับความเข้มงวดของของของการดูแลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเราจะได้ไหมคะพี่เทรนเทรน
ดีเลยครับ ดีเลยครับ เรากำลังจะเข้าสู่เฟสสองของ Blue Finance นะฮะ ผมเรียกเฟสหนึ่งเมื่อปี
ค่ะ
สองพัน ยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อันนั้นคือทำให้เราสามารถเปลี่ยน long term เงินกู้ระยะยาวของเราจากเงินกู้ปกติไปเป็นเงินกู้เพื่อความยั่งยืนเนี่ยเราเปลี่ยนไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราจะเข้าสู่ Blue Finance สอง นะครับเราต้องหาเงินกู้อีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านนะครับเพื่อเอาไปคืนเงินกู้เก่านะครับเป้าหมายของเราเลยก็คือทุก
อืม
financing ที่จะออกหลังจากนี้ก็จะเป็น Blue Finance ทั้งหมดแล้วจะทำให้เราสามารถ เปลี่ยนเงินกู้ระยะยาวของเราเป็นเงินจากเงินกู้ปกติดั้งเดิมนะฮะเป็น Blue Finance ครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีสองพัน
โอ้โห
ยี่สิบห้า นะครับอันนั้นคือ target ที่สองของเรานะครับ
ซึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าเข้า Blue Finance ต้นทุนพี่จะถูกกว่าแบบเดิมแบบปกติเดิมใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่งครับแล้วก็แน่นอนก็คือว่าเราสามารถเข้าถึงผู้ปล่อยกู้รายที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืน นะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะจะค่อนข้าง
ครับ
ยังไงฮะหาผู้ที่หาบริษัทที่สามารถดำเนินการเรื่องพวกนี้ได้เพราะเขาเองก็มี
ไป
commitment เหมือนกันว่าเขาเองอยากจะเพิ่มสัดส่วนใช่ครับ
โอ้ เป็นในบ้านเราหรือในต่างประเทศอะที่ที่เราดูเล็งๆเอาไว้
เราเราดูทุกตลาดครับ ผมยกตัวอย่างรอบที่แล้วเราไปที่ญี่ปุ่นก็ออกออก Blue Finance เหมือนกันนะครับรอบนี้เราทำเราก็ดูทุกตลาดไม่ว่าจะสิงคโปร์ญี่ปุ่นหรือเมืองไทยนะครับก็ ก็อย่างที่เรียนว่าเรามีซีรีส์ที่ต้องทำ financing พวกนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นก็คงมีหลายโอกาสไม่ว่าตลาดบอนด์หรือตลาดหุ้นตลาดเงินกู้นะครับ
ทีเนี้ยการที่พี่ตั้งเป้าในสัดส่วนของการออกบอลที่เป็น Blue Blue Finance เนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วในเรื่องของ target ในเรื่องของ commitment ต่างๆที่มันสอดรับตรงนี้ในระยะยาวทำไปถึงไหนอย่างไรบ้าง
ครับ อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ Blue Finance รอบแรกของเรา สาม เค พี ไอ ที่ผมพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ภายในปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า ก็น่าจะ achieve หมดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
รอบนี้ Blue Finance สองเนี่ยเราจะต้องออกตลาดด้วยเซตใหม่ ของเป้าหมายใหม่เลยนะครับซึ่งเราก็กำลัง work on ตัวนี้ว่าอะไรจะเป็นเป้าหมายใหม่ของเราที่เราจะมองไปจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเร็วๆนี้นะฮะภายในอีกวีคสองวีคทุกท่านน่าจะน่าจะได้ยินข่าวนะว่าเออ target ใหม่ของเราจะเป็นอะไรนะครับซึ่งผมผมเชื่อว่า
ครับ
น่าจะเป็นสิ่งที่ excite ตลาดพอสมควรนะฮะเพราะว่าเราเองเพิ่งเพิ่งประกาศกลยุทธ์
เอาเหรอ
Sea Change สองพันสามสิบ นะครับ
อ่า
เราก็จะเอา commitment เหล่านั้นเนี่ยมาไว้ใน financing ด้วยเช่นกันนะครับ
โอ้
ครับ
ท้าทายขนาดไหนพี่ลองแย้มมานิดนึง
รีดออกมาเลยค่ะพี่ <chuckles>
ท้าทายขนาด
ก็อย่างเรื่อง Greenhouse Gas เนี่ยในใน
อ่า
Blue Finance หนึ่งเรามองเป็นต่อหน่วยการผลิตนะครับ Blue Finance สองเนี่ยเราคงมองจำนวนของการปลดปล่อย Greenhouse Gas เลยไม่สนใจเรื่องการผลิตละนะฮะซึ่งอันนี้ท้าทายในมุมว่าเอ่อยังไงบริษัทก็ต้องเติบโตไปเรื่อยๆถูกไหมฮะทีนี้เรา commit ว่าเราปล่อยน้อยลงแปลว่า
ถูก
เราต่อการต่อหน่วยการผลิตเนี่ยมันยิ่งน้อยลงไปอีก นะครับเราไม่เอาเรื่องการเติบโตเข้ามาเกี่ยวละนะครับ commit ว่าจะปลดปล่อยน้อยลงอันนั้นยกตัวอย่างนะเช่นเดียวกันเราก็อาจจะต้องมองในส่วนของ scope สาม นะครับ scope สามก็คือ Greenhouse Gas ที่ปล่อยจากกระบวนการ supply chain ทั้งหมดไม่ว่าจะ ต้นทาง supplier ของเรานะครับหรือปลายทางส่งของไปจนถึงลูกค้านะครับเหล่านี้เราต้องการเข้าไปดูมากขึ้นนะครับว่าจะทำให้ทั้งห่วงโซ่อาหารเนี่ยดีขึ้นได้ยังไงนะครับ
ท่านี้มาดูแล้วภาพมันดูดีมากเลยพี่เอ๊ะถามเรื่องข้อได้เปรียบของการที่เราไปรุกเรื่อง Blue Finance เนี่ยในเชิงธุรกิจเนี่ยอะไรบ้างแล้วก็คู่แข่งอื่นๆที่เขายังไม่ทำเนี่ยเขาจะมีอุปสรรคอย่างไรอยากให้พี่แบบเผยนิดนึงว่าเรามีความได้เปรียบอย่างไรกับเขา
ครับ ครับ ผมว่าอันแรกเลยก็คือเราเข้าแหล่งเงินได้ดีแหล่งเงินทุนได้ดีขึ้นนะครับเพราะอย่างที่เรียนก็คือว่าสถาบันการเงินทุกวันนี้เขาก็ตั้งเป้าหมายแล้วว่าจะมี
ครับ
อี เอส จี Finance ใน portfolio ของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดก็คือบริษัทที่พร้อมที่จะเข้าไปทำ Finance พวกนี้ยังยังค่อนข้างมีน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะจะมีความได้เปรียบในการเข้าถึงเงินทุนเหล่านั้นนะฮะ
อ่า
ทีนี้อีกอันนึงก็คือเรื่องของต้นทุนนะฮะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเออมันมีการ ต่อรองเจรจาเพื่อให้ได้ต้นทุนที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนอีกอย่างก็คือว่าการเงินประเภทนี้เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถูก
มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะยกตัวอย่างตอนนี้ถ้าออกหุ้นกู้ในประเทศไทยถ้าเกิดเป็น
อืม
อี เอส จี Finance ค่าธรรมเนียมหลายๆตัวก็จะถูกเวฟ นะครับ
โอ
อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือใช่ครับก็ก็เป็นยกการยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการเป็น
้
first move ก็จะได้ได้เปรียบในเรื่องพวกนี้
อืม
ครับ
รวมถึงโอกาสในการ ขยายตลาดได้เร็วกว่าคนอื่นไหมในเรื่องของความได้เปรียบ
ก็ก็แน่นอนถ้าเกิดเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับธุรกิจโดยรวมเราก็สามารถ support ได้ได้ดีขึ้นนะครับ ในในส่วนของการขยายตลาดยังไงเราเราต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าเราในฐานะการคนหาเงินให้นะครับยิ่งหาเงินได้ในต้นทุนที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การเติบโตของบริษัทสามารถไปได้ได้ดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
อืม
พูดถึงตรงนี้ถ้ามองในของตัว อี เอส จี เนี่ยของบ้านของเราเนี่ยที่ตลาดนะครับมันก็คือเขาจะเน้นเรื่อง
ครับ
อี เอส จี ใช่ไหมพี่
ครับ
ตรงนี้คือเรามองว่าเราถือว่าเราก้าวล้ำกว่าคนอื่นไหมในเรื่องของตัวนี้
โอ้ถ้าไทยยูเนียนนะครับเราเราเคลมได้ว่าเราเป็นผู้นำโลกในเรื่องของ อี เอส จี ในอุตสาหกรรมอาหารทะเลนะครับอย่างรอบที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญกับเรื่องทูน่านะครับเรามีทูน่า commitment นะครับในกระบวนการทูน่า commitment เนี่ยเราดูตั้งแต่เรือเลยว่าเขาต้องปฏิบัติยังไงเพื่อให้เกิด Code of Conduct ที่ดีในการดูแลคนนะครับเราดูเรื่องของการ report ว่าแต่ละท้องทะเลจับปลาได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็ work กับ เอ็น จี โอ เพื่อดูความเหมาะสมว่าการจับมันมากไปไหมน้อยไปไหมอะไรยังไงนะครับรวมถึงสิ่งที่ผมเรียนก็คือเรามี commitment ที่จะเพิ่มระบบ monitoring บนกองเรือนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่มากของตลาดเพราะว่าแน่นอนในสมัยก่อนออกท้องทะเลเสร็จก็ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้เรามีระบบ monitoring ก็แปลว่าเกิดอะไรที่ท้องทะเลนะไม่ว่าเรื่องการจับปลาการใช้แรงการ treat คนบนเรือเนี่ยเราเรามีข้อมูลละนะครับ
โอ้
อืมเห็น
ซึ่งก็คาด
เยี่ยม
หมดเลยใช่ไหม
หวัง ใช่ครับซึ่งคาดหวังว่าเหล่านี้จะทำให้ธุรธุรกิจสามารถมุ่งไปสู่ความยั่งยืนของธุรกิจได้ดีขึ้นนะครับแล้วเราเองก็จะเอาโมเดลนี้ไปใช้ในตัวอื่นๆวัตถุดิบอื่นๆของเราด้วยนะครับ
คือต้อง คือแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่า อี เอส จี เนี่ยมันอาจคือกำแพงภาษีในไกลๆในอนาคตอ่ะพี่อยากจะบอกพี่ว่าพี่ฉายภาพถ้าใครไม่ทำหรือว่าใครไม่มีเนี่ยตลาดไหนบ้างที่คุณจะไม่สามารถจะไป
ใช่ ครับ
เจาะได้
แข่งเขาได้เออไม่เจาะได้เนี่ยอันนี้พออ่าเฉยฉายภาพหน่อยอ่าอ่า
ยุโรปอะไรเงี้ย บางทีแล้วก็อีกนิดนึงด้วยนะให้พี่แชร์ด้วยนะว่าการที่เราให้คำนึงถึง
ครับ
อี เอส จี ก่อนเนี่ยคู่ค้าให้ความสำคัญกับเนี้ยคือคือเราเข้าถึงลูกค้าที่ให้ความสำคัญตรงนี้แบบเราได้ออเดอร์อะไรเงี้ยนะคะพี่
อ๋อแน่นอน
โอกาสทางธุรกิจ
<laughs> ครับโอกาสนั้นแน่นอนนะฮะเพราะว่าผู้ใช่ผู้ซื้อปลายทางในประเทศหลักๆที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับแล้วก็แน่นอนการที่หาซัพพลายเออร์ที่ตอบโจทย์เขาเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยังไงก็
เฟิร์ส พี่ อืม
TU คาดหวังว่าเราจะเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ ของเขาเนื่องจากเราสามารถตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้นะครับ อันที่สองเมื่อกี้ย้อนกลับมาว่าเออแล้วถ้าไม่ทำนะครับจะมีมีผลต่อการไม่สามารถส่งออกไหมผมก็ย้อนกลับไปให้ดูตัวอย่างสมัยสองพันสิบหกที่ผมพูดเรื่อง Yellow Card แปลว่าถ้าทั้งอุตสาหกรรมไม่ทำอะไรนะครับแล้วยัง
ครับ
keep เป็น Yellow Card จนกระทั่งเป็น Red Card ก็แปลว่าเราก็ไม่สามารถส่งออกไปยุโรปได้ นะครับ
โอ้
ก็ก็ดีที่ตอนนั้นก็คือทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันนะครับแล้วเราก็ lift off ตัว Yellow Card ก็สามารถส่งออกยุโรปได้ปกติ นะครับรวมถึงอนาคตเรากำลัง
อ่า
ตลาดยุโรปเองมีพูดกันเรื่องของการปรับภาษีข้ามแดนนะฮะก็คือบริษัทไหนที่ไม่ทำเรื่องพวกนี้อาจจะมีผลต่อต้นทุนในการนำสินค้าเข้าไปในตลาดนั้นๆนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างนะครับ
โอ้ อ่าอ่าใช่นี่ถามเชิงได้เปรียบเรามีเรารู้แล้วนะอย่างเขาเขาจะเริ่มปีไหนแล้วก็คู่แข่งเราจะเริ่มน้อยลงไหม
เอ่อจริงๆเรื่องพวกนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ่อเราเราอาจจะยังไม่ได้พูดเรื่องว่าคู่แข่งจะปรับตัวได้ขนาดไหนอะไรยังไงผมว่าอันนั้น leave ให้เป็นเป็นเรื่องของคู่แข่งแล้วกันแต่ในแง่ของเราเนี่ยเรามอง
ครับ
ahead ตลอดเวลาเรามองข้ามข้ามช็อตไปแล้วนะครับอย่างเรื่องของ greenhouse gas เราเรามองถึงเรื่อง net zero ไปแล้ว นะครับ
โอ้ครับ
เพราะว่าเราเราอยากจะ set standard ว่าเออถ้าเกิด เอ่อเราอยากทำธุรกิจให้มันมีความยั่งยืนเนี่ยมันควรจะไปในด้านไหนอะไรยังไงโดยเฉพาะในธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารทะเลของเรานะครับ
งั้นยืนยันอีกนิดนึงกันการเดินธุรกิจแบบนี้ มาจิ้นเนี่ย
ครับ
ไหมครับ
ก็ก็แน่นอนถ้าถ้าสุดท้ายก็คือว่าผู้เล่นน้อยลงเรื่อยๆ นะครับก็แปลว่าความสามารถในการต่อรองเนี่ยหวังว่าก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะอันนั้นอันที่หนึ่งเนาะ
เรามีเยอะ โอเค
ครับอันที่สองก็คือถ้าตลาดให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะครับคาดหวังว่าผู้บริโภคในอนาคตก็ควรจะจ่ายเงินกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับ
นะ ครับ
อืม
นะโอ้ดูแล้วเป็นโอกาสหมดเลยนะคุณอานเป็นผลดีวินวินทั้งคู่เลย
ครับ
ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันอยากให้พี่พี่ยงยุทธฝากถึงนักลงทุนที่ ตัดสินใจเลือกลงทุนหุ้น TU เนี่ยตามกลยุทธ์บูไฟแนนนี่ผิดจะผิดหวังไหมในอนาคตเนี่ยยังไง
อ๋อก็ก็คงต้องเรียนว่าเราเราเรา ดำเนินธุรกิจตาม เทรนด์ที่กำลังจะเกิดในอนาคตเนาะ ไม่ใช่ตามฮะเราพยายามเป็นผู้นำ
ครับ ผู้นำด้วยนะ
<laughs> เป็นผู้นำเทรนด์เหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องพวกนี้ผมว่าในอนาคตมันจะกลับมาเป็นเป็น
ผู้นำ เป็นผู้นำ
competitive edge หรือความสามารถในการแข่งขันที่ทำให้เราสามารถแข่งขันได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องของความอยู่รอดของธุรกิจด้วยนะฮะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำแล้วอยู่ๆประเทศนึงประกาศเรื่องพวกนี้ก็กลายเป็นว่าเออส่งออกไม่ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยเราเราทำล่วงหน้าไปนะครับก็อาจจะต้องมองว่าเออแล้วแล้วคู่แข่งเราสามารถทำได้เร็วขนาดไหนอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมก็ผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้จะทำให้ความสามารถในการแข่งขันความดำรงอยู่ของธุรกิจเราสามารถ ทำได้ดีขึ้นในอนาคตครับผม
คำถามเหมือนจะอ่ะ
เยอะอยู่นะคะพี่
เยอะอยู่นะพี่พอจะมีเวลาไหมพี่ยงยุทธ
เออ เนี่ยเขาบอกว่าสงครามกระทบต่อธุรกิจไหมนะคะที่มันเกิดเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะเรื่องทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เรามีการลงทุนในหลากหลายประเทศด้วยอะไรเงี้ยจะจะจะมีผลกระทบกับ
ครับ ครับ ครับ
TU ยังไงนะคะ
อืม
จริงๆที่ผ่านมาเราเราไม่ได้เห็นยอดขายที่เพิ่มขึ้นมากนักจากภาวะสงครามเหล่านั้นนะครับ
ครับ
ในทางกลับกันปีนี้ก็ต้องเรียนว่าเรามีมีประเด็นเรื่องของ destocking จากจากประเทศปลายทางมากกว่านะครับซึ่งอันเรื่อง destocking เนี่ยมันเกิดขึ้นกับผู้ส่งออกทุกรายอยู่แล้ว นะครับแต่เราเห็นแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆในครึ่งปีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังคืออย่างน้อยธุรกิจเราก็เป็นสินค้าอาหารนะฮะคน ถึงจุดหนึ่งเขาก็ต้องกลับมาซื้อนะครับโดยเฉพาะสินค้าจำเป็นอย่างอย่างทูน่าอย่างเงี้ยนะครับ โดยโดยภาพรวมถ้ามองในเรื่องสงครามยังไม่เห็นผลกระทบโดยตรงที่มีนัยสำคัญต่อต่อ ยอดขายอะไรมากนักครับ
ก็ถ้าตอบได้ก็ตอบนะพี่มีคำถามเพิ่มมาอีกนะครับว่าความเสี่ยงด้านการส่งออกมีมากน้อยแค่ไหนวิธีแก้ปัญหาเป็นอย่างไรบ้าง
จริงๆต้องเรียนว่าเราก็อยู่ในธุรกิจมาสี่สิบกว่าปีเนาะเอ่อเราก็เจอ challenge มาในหลายๆรูปแบบมากนะครับก็ต้องเรียนว่าเราก็เตรียมตัวเองให้พร้อมในทุกเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ต้องห่วงด้วยด้วยประสบการณ์ของของที่เรามีนะครับโดยเฉพาะเราสี่สิบกว่าปีเรามุ่งเน้นธุรกิจซีฟู้ดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ประสบการณ์เราก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ
ครับ นะก็ประมาณนี้ไหมคุณอันเนาะ
แบบว่าไม่รู้ว่าพี่ทำแผนปีหกเจ็ดหรือยังคะเนี่ย ทียูทำแผนปี
เอ่อกำลังอยู่กำลังอยู่ใน process ครับน่าจะน่าจะ approve ปลายเดือนหน้าครับผม
ได้นะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใหม่เนาะสำหรับแผนปีหกเจ็ด
ดีกันเนาะ
ได้ครับ
นะคะ
พี่ยุทธมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
แล้วฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ทิ้งท้ายก็คงบอกว่าเรื่อง อี เอส จี ก็คงไม่ใช่ nice to have เนาะมันต่อไปมองไปข้างหน้ามันคือสิ่งที่ ทุกธุรกิจคงต้องกลับมาให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มันจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราสามารถเดินหน้าธุรกิจในโลกปัจจุบันและในโลกอนาคตได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
จริงนะเป็นการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและเติบโตในระยะยาวนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ยงยุทธนะครับเศรษฐวิวัฒน์นะครับ
ครับผม
นะการผู้จัดการฝ่ายบริหารการเงินนะครับนะ
ครับผมได้ครับ
ของ ขออภัยนะครับยาวเกิน
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ยงยุทธ
ยินดีครับสวัสดีครับ